ก็คือวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องชื่อและนามสกุลเอ่ยอะไรเอ่ย
และอย่างหนึ่งชื่อกับนามสกุลเราต้องใช้ตั้งแต่เกิดจนตาย เราก็ต้องใช้ชื่อตัวนั้นเพื่อเปลี่ยนดวงชะตานับตั้งแต่ตอนนั้นไปจนตาย
อาจารย์แล้วอย่างนี้พอจะบอกได้ไหมคะว่าหนูอะเกิดวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยหนูไม่ควรมีตัวอักษรอะไรบ้างเงี้ยอาจารย์ไม่รู้ได้ไงและนี้นะคะขอทริคอาจารย์สำหรับปังและรวยขึ้นหรือว่าแบบความรักดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ได้ว่าเราสามารถ ได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Find Fortune Podcast ถ้าคุณเหงาเราคือเพื่อนกันค่ะวู้ และวันนี้นะคะอยู่กับครีมเช่นเคยค่ะกับอาจารย์ฟาโร
สวัสดีครับอาจารย์ฟาโรห์ไฟฟอร์จูนห้าเก้าเองนะครับ
เย้สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับน้องครีม
ก็คือแบบวันนี้มันมีเรื่องเล่าที่แบบอยากจะรู้ส่วนตัวเองด้วยเพราะแบบมันเป็นสิ่งที่เหมือนเราเกิดขึ้นมาแล้วไม่สามารถเลือกสิ่งนั้นได้อะไรเงี้ยแต่โตขึ้นมาเราสามารถเปลี่ยนได้อาจารย์รู้ไหมคะว่าเรื่องอะไรอุ้ย
น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการชื่อนะครับเพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ
อุ้ยรู้ได้ไง ก็คือวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องชื่อและนามสกุลเอ่ยอะไรเอ่ยส่วนตัวแม่เองแล้วก็เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอบตัวก็จะมีคนที่แบบเปลี่ยนชื่อเวลาโตขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะรู้ว่าชื่อนามสกุลในชีวิตจริงเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรยังไงไหมคะ
บอกก่อนเลยนะครับว่าชื่อแล้วก็นามสกุลเนี่ยเป็นมีผลต่อชีวิตหรือแบบว่าตัวเลขเราเพราะบอกเลยว่าการผูกชื่อหรือนามสกุลก็คือตัดตัวเลขเกี่ยวกับเลขศาสตร์
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเนี้ยถ้าแบบว่าเป็นเลขเกี่ยวกับศาสตร์ถ้าแบบเราตกเลขที่เป็นมงคล
อืม
ก็จะทำให้ชีวิตเราหรือเราจะประสบความสำเร็จเหมือนแบบว่าถ้าเราแบบวางเลขดีพื้นฐานดีเหมือนการเกิดครอบครัวไงถ้าเราเกิดครอบครัวที่ดีฐานะที่ดีเราก็จะประสบความสำเร็จและสบายแต่ถ้าเราบอกว่าแบบว่าเราเกิดครอบครัวที่ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบเหนื่อยยากลำบากหน่อยนึงก็เหมือนชื่อเหมือนกันถ้าเราวางเลขและก็ตัวเลขที่มันดีสำหรับตัวดวงชะตาของเราหรือนามสกุลดีก็จะส่งผลให้เราดีไม่ว่าเราจะหยิบเงินหยิบทองหรือทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จง่ายดาย
อืม อืม
ดังนั้นคือเหมือนว่าเออเขาอาจจะแบบมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องชื่อแก้เคล็ดหรือแก้ดวงบางคนเด็กเห็นไหมว่าแบบว่าเอ้ยเกิดมาปุ๊บป่วยไม่สบายนู่นนี่นั่นพ่อแม่ก็เออกระวนกระวายพาไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าชื่อไม่ดีให้เปลี่ยนตั้งแต่เด็กเลยอย่างเงี้ยเหมือนกันว่าเป็นการเปลี่ยนเพื่อแก้ดวงชะตาพอเปลี่ยนเด็กปุ๊บหายป่วยหายเจ็บไข้เลยเงี้ยก็เหมือนกันว่าถ้าเราวางเลขหรือถอดเลขศาสตร์ของชื่อกับนามสกุลออกมาแล้วไม่ดีก็อาจจะทำให้ส่งผลไม่ดีแต่ถ้ามุติถ้าเราออกมาดีปุ๊บมันก็จะทำให้ดวงชะตาเราพุ่งแล้วก็ดี
อืม
ดังนั้นนะครับควรหาชื่อแล้วก็นามสกุลที่ดีสำหรับตัวเราถ้าอย่างไรนะครับใครอยากปรึกษาเรื่องนี้ต้องไฟฟอร์จูนห้าเก้าอย่างเดียวเลยครับ
อ่าโอ้นี่คือเริ่มขายตั้งแต่ต้นเลยนะคะ <laughs> โอเคแล้วอาจารย์จะดูยังไงคะว่าอันไหนดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยคือแบบว่าบางทีเราก็คิดว่าโอ้ยเลขนี้ไอ้แบบชื่อนี้สวยแล้วนะอะไรเงี้ยเราจะรู้ได้ไงคะ
ไม่ได้นะครับ คือการการการวิเคราะห์ชื่อนามสกุลนะครับเราก็ต้องแบบว่าวิเคราะห์มาจากในเรื่องเกี่ยวกับวันเกิดก่อน
อืม อืม
สมมุติว่าในเรื่องเกี่ยวว่าเกิดวันจันทร์อังคารพุธแล้วเราไปดูว่าเออชื่อตัวนั้นตกเลขศาสตร์อะไรเป็นบริวารอายุเดชศรีดังนั้นนะครับบอกเลยการตั้งชื่อให้จบเพียงครั้งเดียวนะครับ
ค่ะ อืม
อย่าไปตั้งเอง
อืม
ให้หาผู้รู้เช่นไปหาหมอดูหรือปรึกษาพวกอาจารย์ที่ดูดวงหรือแบบว่าวิเคราะห์ชื่อนามสกุลดีกว่า เพราะว่าท่านจะมองให้ว่าเออชื่อนี้นะเราควรใช้อักษรที่เป็นสีหมายถึงเจริญรุ่งเรืองวางตำแหน่งหน้า
อืม
หรืออักษรมูละเพื่อในเรื่องเกี่ยวกับความมั่งคั่งและการร่ำรวย หรืออาจจะเป็นอักษรมนตรีหมายถึงว่าคนนี้อยากประสบความสำเร็จเป็นดาราเป็นอินฟูชื่อดังก็ต้องใช้มนตรีขึ้นหน้าเพื่อให้ตัวเองแบบมีชื่อมีเสียงขึ้นเออ
อืม อ่า และอย่างนี้เราไม่สามารถที่แบบอย่างเช่นเราเห็นว่าลิซ่าเนี่ยคือเขา famous ไประดับโลกเนี่ยเรารู้สึกว่าอุ้ยเราอยากจะ famous ระดับโลกเราไปสามารถใช้ชื่อเขาได้ไหมคะ
เราก็ต้องมาดูจากวันเดือนปีเกิดของลงเราว่าเราสามารถใช้ชื่อนามสกุลเขาได้ไหมเพราะว่าเราต้องไปดูก่อนว่าถ้าสมมติว่าอย่างตัวลอลิงอย่างเงี้ยลิซ่าเนี่ยมันอาจจะเป็นกาลากินีในดวงชะตาเราก็ได้อ่าอย่างนั้นเราควรที่ไม่เหมาะเพราะว่าตัวอักษรที่เป็นกาลากินีเขาจะไม่เอามาตั้งชื่อ
อ๋อ อืม อ๋อ อืม
เออ
ก็คือแบบว่าไม่สามารถไปก๊อปคนอื่นได้มันแบบบุคคล
ไม่ได้เพราะว่าพูดง่ายๆตรงๆเลยคือว่ามันต้องมาผูกจากวันเดือนปีเกิดของเราอีกทีหนึ่งอืม
อื ม
ดังนั้นที่บอกแล้วว่าปรึกษาหมอดูดีที่สุดหรือ Findfortune ห้าเก้า นะครับ
จริงค่ะอาจารย์แล้วอยากรู้ว่าคือชื่อเนาะมันมีทั้งชื่อนามสกุลชื่อเล่นอย่างเงี้ยแล้วอะไรมันมีผลกระทบกับชีวิตเรามากที่สุดเหรอคะ
บอกก่อนเลยนะครับว่าที่มีผลกระทบกับเรามากที่สุดคือชื่อกับนามสกุลเพราะทำไมรู้ป่ะ
อืมอืม
เพราะว่าชื่อกับนามสกุลอยู่ในบัตรประชาชนตั้งแต่เราเกิดจนตาย
อ่า
ดังนั้นหลักเลขศาสตร์หรือหลักในดวงดวงชะตาเราก็ต้องมาจากชื่อและนามสกุลและอย่างหนึ่งชื่อกับนามสกุลเราต้องใช้ตั้งแต่เกิดจนตายแต่ตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าถ้าถ้าเกิดมาปุ๊บเราดวงไม่ดีนั่นไม่ดีเราไปเปลี่ยนชื่อเพื่อให้เราดวงดีเราก็ต้องใช้ชื่อตัวนั้นเพื่อเปลี่ยนดวงชะตา
ค่ะ อืม อื
นับตั้งแต่ตอนนั้นไปจนตายเอ
มงี้สมมตินะเราแบบว่าชอบนามสกุลมากแล้วก็เปลี่ยนแค่ชื่อก็ได้หรือว่าถ้าเกิดชอบแค่ชื่อแต่ว่านามสกุลไม่ชอบก็สามารถเปลี่ยนได้อย่างนี้ถูก
อ ถามว่าเราต้องไปดูก่อนว่าสมมติถ้านามสกุลผูกออกมาแล้วดีอย่างนั้นนะใช้นามสกุลไปต่อเราก็เปลี่ยนแค่ชื่อ
อ่ะ ค่ะ อืม อืม
แต่ถ้าสมมติว่านามสกุลออกมาไม่ดีแล้วชื่อออกไม่ดีเราก็ควรที่จะแบบพูดตรงๆเลยคือต้องเปลี่ยนชื่อกับนามสกุลแต่ตอนนี้มันก็มีข้อแม้อีกอย่างหนึ่งว่าบางทีบอกเอ้ยนามสกุลพ่อแม่เกิดมาอย่างเงี้ยอ่าก็เลยไม่อยากเปลี่ยนนามสกุลดังนั้นหมอดูเขาก็เลยไปเล่นกันว่าเอาแบบว่าหาชื่อกับนามสกุลที่ไม่ดีรวมผลรวมสองชื่อกับนามสกุลให้ดี
อื ม อ่า ใช่ ก็คือหักล้างกันได้
หักล้างกันได้หรือแบบว่าสมมติว่าเอาชื่อตกให้ดีนามสกุลตกไม่ดีรวมแล้วผลรวมแบบมาเป็นร้อยอย่างเงี้ยเป็นร้อยห้าหรือเก้าสิบห้าอย่างเงี้ยชื่อกับนามสกุลรวมแล้วมันก็คือกลายเป็นดีผลสุดท้ายแล้ว
อ่าไอซี ค่ะ อืม อ่า ค่ะ อืมแล้วถ้าเกิดคนแบบไม่อยากเปลี่ยนชื่อเลยอะค่ะแบบว่าฉันชอบชื่อนี้นามสกุลนี้พ่อแม่ฉันตั้งให้ฉันรักตระกูลนามสกุลนี้มากอย่างเงี้ยมีวิธีแก้เคล็ดอะไรไงไหมคะ
คือสมมุติว่าอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อของแล้วแต่บุคคล
ค่ะ
สมมติว่าถ้าคนแบบว่าไม่ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้าอย่างเงี้ยคืออาจจะต้องแบบว่าบอกแล้วว่าการแก้ดวงหรือแก้ดวงดวงชะตาที่ดีที่สุดคือการทำบุญแก้ดวงดังนั้นอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าก็อยู่ที่เราทำบุญกุศลหรือสร้างบุญกุศลบ่อยๆเพื่อให้ดวงชะตานั้นดี
อืม อื ม ค่ะ อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับคนก็อยากทำให้ชีวิตเราดีขึ้นดังนั้นคนก็เลยมาเปลี่ยนชื่อเหมือนอาจารย์เหมือนกันอาจารย์ก็เปลี่ยนชื่อตัวเองเหมือนกันเพราะว่าเราก็อยากแบบว่าให้ประสบความสำเร็จหรือแบบจับเงินก้อนใหญ่เหมือนกัน
อืม แต่ได้ข่าวว่าอาจารย์พอเปลี่ยนชื่อปุ๊บแบบปังเวอร์เลย
บางบาง ปังครับปังแน่นอน
อุ้ยเลิศอะ
ก็เหมือนว่าเหมือนแบบคนเราจับเงินอ่ะบางคนแบบว่าตอนนั้นเราจับเงินหลักแสนถูกไหมแต่ณปัจจุบันเฮ้ยความจริงแล้วเราอยากอยากอยากทำจับเงินหลักล้านหรืออะไรประมาณเนี้ยเราก็แบบว่าเฮ้ยหาวิธีเพื่อยังไงดังนั้นเราก็อาจจะไปเปลี่ยนชื่อนามสกุลอันดับก่อนเลยแล้วก็
ค่ะ อ่า อื ม
เราอาจจะได้จับเงินหลักล้าน
แต่ทีนี้เวลาสมมติไปวัดอะค่ะคือเขาก็จะแบบมีเหมือนเคยคุ้นๆว่าจะแบบว่าชื่อเก่าอะไรใส่ด้วยนะชื่อใหม่อะไรใส่ด้วยนะอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรนะคะ
เพราะว่าเขาเหมือนว่าว่าเขาจะถือในเรื่องเกี่ยวกับบุญกุศลไง
อ๋อ
สมมุติว่าน้องครีมทำบุญกุศลในชื่อเก่าก็อยากส่งผลมาในชื่อใหม่ดังนั้นเลยพระอาจารย์หรือแบบว่าพระอะไรแล้วเขาจะให้เขียนทั้งชื่อเก่าและชื่อใหม่แต่ถ้าใครอยากเคล็ดได้เคล็ดลับนะครับต้องมาวิเคราะห์ชื่อกับ
ค่ะ อ๋อ
Find Fortune นะครับและอาจารย์จะบอกเคล็ดลับไปให้นะครับว่าเราควรจะแบบว่าพอเราเปลี่ยนชื่อไปปุ๊บเราจะต้องมีพิธีกรรมหรือทำยังไงแล้วบุญกุศลนั้นจะได้ต่อในชื่อใหม่นะครับอา
อุ้ย อ่าก็คือแบ่บว่าสามารถลิงก์เข้ามาเลย
ใช
อื่มแบบไม่ต้องแบบไปโอ้ไปค้นคว้าหาชื่อเก่าอีกอะไรอย่างงี้ถูกไหม่คะเออ
ถูกต้อง ใช ถูกต้องเลยน้องครีม
แล้วถ้าเกิดสมมติหนูชอบชื่อครีมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กับแฟนอย่างเงี้ยแบบชอบชื่อนี้กันแล้วมันมีวิธีที่แบบไม่เปลี่ยนได้ไหมคะ
ถ้าไม่เปลี่ยนอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าคืออย่างต้องแบบว่าไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆจึงจะดีเช่น
อื ม
หนึ่งหนูไปถวายบาตรพระ
ค่ะ
เพราะว่าการตักบาตรร่วมขันไงดังนั้นเราคืออาจจะไปถวายบาตรพระบ่อยๆสองไปถวายเทียนคู่เจกันหรือแบบว่าแม้กระทั่งรองเท้า
อืม อืม อ๋ออะไรที่มันเป็นคู่ๆใช่ไหม
อะไรที่เป็นคู่กันเพื่อทำให้ความรักของเราราบรื่นไปได้และอย่างหนึ่งก็คือการปล่อยปลาเพราะว่ามันเหมือนว่าจะทำอะไรแล้วราบรื่นชีวิตคู่ก็จะได้เดินไปด้วยด้วยกันที่ดี
ค่ะ อืม อืม ต้องเป็นปลาที่คู่กันด้วยไหมคะ
ได้ถ้าเป็นเลือกคู่เลือกเช่นว่า
ดีเลยใช่ไหม
สองสี่หกแปดอย่างเงี้ยอ่า
อ่าแต่ไม่ปล่อยนกได้ใช่ไหมเพราะว่ากลัวแบบนกอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราปล่อยนกนกเขาคู่ก็ได้ไงอ่านกเขาคู่รักเลยครับน้องครีม
อ๋อเหรออ่า อ่านั่นละนกเขากู ไปเรื่อยโอเคงั้นกลับมาดีกว่าค่ะและทีนี้มันจะเห็นได้เยอะมากเป็นเกี่ยวกับด้านโซเชียลอาจารย์เพราะเราเวลาอยู่โซเชียลเราก็จะไม่ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงมันก็รู้สึกแบบไม่เก๋อะถ้าหนูแบบเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีผลกระทบต่อดวงไหมคะ
<laughs> ก็เหมือนว่าเราเอาชื่อนั้นมาทำในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจหรือการงาน
อือฮึ
พอเราอยากใช้ชื่อนั้นในเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาการค้าขายธุรกิจเราก็มาตั้งชื่อเป็น
ค่ะ
nickname แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าเราสามารถที่หาชื่อให้เหมาะกับอาชีพที่เราทำอืมืถ้าเราแบบว่าวางตำแหน่งชื่อแบบเหมาะกับอาชีพ
อ ม
content creator อย่างเงี้ย
ค่ะ อ่ะ
เราก็ต้องไปใช้แบบว่าหมวดที่แบบเฮ้ยหนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับคำพูดเจรจาดี
อื ม
มีเสน่ห์แพรวๆในเรื่องคำพูดสองถ้าใครอยากเป็นครูบาอาจารย์ทำเกี่ยวกับพวกราชการก็ต้องไปหาตัวเลขที่แบบว่าลงในเรื่องเกี่ยวกับราชการใครอยากแบบว่าประสบความนั่นไหนก็ให้ไปหาชื่อหรือแบบอักษรที่ส่งผลในดวงชะตาด้านนั้น
อืม ค่ะ อืม อ่าแล้วก็แบบอาจจะมีใส่ตัวเลขลงท้ายมาที่แบบว่าเดี๋ยวนี้คนชอบแบบ
แม่นใช่เลย
ใส่ตัวเลขอะไรอย่างงี้เนาะอ่าแล้วทีนี้นะคะก็ซึ่งแบบว่า รู้สึกว่าคนแอบอยากอยากรู้ว่าอาจารย์แล้วอย่างนี้พอจะบอกได้ไหมคะว่าหนูอะเกิดวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยหนูไม่ควรมีตัวอักษรอะไรบ้างเงี้ยอาจารย์สามารถเผยได้
ได้ได้แต่ว่าอันนี้อาจารย์ก็จะแบบว่ายกเป็นแค่ประมาณสักตัวเอ่ออักษรสักสองสามตัวก่อนเนาะสมมติถ้าใครอยากจะรู้ว่าไม่ควรมีอักษรหรือแบบมีอะไรก็ติดต่อไปที่แอดบ้านเขียวไฟฟอร์จูนห้าเก้านะครับ
อ่ะอ่ะ จริงค่ะเพราะอันนั้นจะสามารถลงลึกได้กว่าเป็น personal ก่ว่าเนาะ
ใช ถูกต้องเพราะว่ามันต้องส่งวันเดือนปีเกิดมาแล้วก็มาดูกันอีกทีนึงว่ามันเลขไหนที่เป็นกาลกินีแต่เราจะยกตัวอย่างที่เป็นตัวอักษรที่เป็นกาลกินีในดวงชะตา
อืม อื
ว่าแบบเฮ้ยอักษรพวกนี้นะไม่ควรแบบมาวางไว้ในตำแหน่งชื่อหรือนามสกุลเลย
ม อาจารย์คะเดี๋ยวช่วยไล่ให้หน่อยได้ไหมคะว่าจันทร์ถึงอาทิตย์อย่างเงี้ยมีตัวอักษรอะไรที่แบบห้ามใช้เลยอะไรเงี้ย
อักษรที่ห้ามใช้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับคืออักษรที่เป็นสระอะทั้งหมดนะครับเช่นอาอาอีอีอูอูนะครับไม่ควรมีอักษรที่เป็นสระนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าจะเป็นตัวการกินีในดวงชะตานะครับต่อมานะครับเป็นวันอังคารนะครับอักษรที่ไม่ควรมีนะครับคือกอไก่ขอไข่คอควายนะครับเพราะว่าเป็นอักษรการกินีในดวงชะตานะครับต่อมาวันพุธนะครับคืออักษรจอจานฉอชิงชอช้างนะครับที่เป็นการกินีนะครับในวันพุธกลางวันนะครับต่อมานะครับอักษรที่เป็นพุธกลางคืนนะครับคือปอปลาผอพึ่งแล้วก็ฝอฝานะครับไม่ควรมีเพราะว่าเป็นอักษรการกินีในดวงชะตาต่อมานะครับอักษรที่เป็นวันพฤหัสนะครับคือดอเด็กตอเต่าถอถุงนะครับเป็นอักษรการกินีในดวงชะตานะครับต่อมาวันศุกร์นะครับอักษรที่เป็นการกินีคือยรวนะครับไม่ควรมีเพราะว่าเป็นอักษรการกินีนะครับต่อมาวันเสาร์นะครับคือตอถอทอนะครับไม่ควรมีเป็นอักษรการกินีในดวงชะตาต่อมาเป็นวันอาทิตย์นะครับวันสุดท้ายนะครับคือสอสลาสอบอฤษีนะครับแล้วก็สอเสือนะครับอักษรพวกนี้จะเป็นการกินีไม่ควรวางไว้ในตำแหน่งในดวงชะตาทั้งวันชื่อและนามสกุลนะครับ
อืม อืมอันนี้ก็คือชื่อเล่นก็คือรวมด้วยไหมคะ
คืออาจารย์ส่วนใหญ่อาจารย์จะไปฟิกในเรื่องเกี่ยวกับชื่อชื่อจริงกับนามสกุลจริงเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันอยู่ตั้งแต่บัตรประชาชนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งชื่อกับนามสกุลคืออยู่ตั้งแต่เราจนตายอะครับ
ค่ะ อืม อาอาจารย์แล้วเงี้ยหนูก็มีความสงสัยตรงแบบว่าเพื่อนหนูอะเขาก็ไปซื้อหนังสือที่แบบเฉพาะเปลี่ยนชื่อนามสกุลอะไรเงี้ยมามันมีความแตกต่างกับดูหมอดูไหมคะ
แตกต่างนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าอย่างสมมติว่าถ้าจะมาเปลี่ยนชื่อนามสกุลกับอาจารย์เนี้ยคือการวางนะครับตำแหน่งของแต่ละชื่อกับนามสกุลเช่นอักษรที่เริ่มต้นของเราเนี่ยอย่างถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์ก็จะไปวางตำแหน่งที่เป็นตัวอักษรที่เป็นมงคลเช่นสีมุนระแล้วก็มนตรีอย่างคำว่าสีเนี่ยคือหมายถึงเจริญรุ่งเรืองต่อมาเป็นมุนรักหมายถึงว่าการเงินมั่นคงฐานะการเงินดีแล้วก็อย่างคำว่าอักษรเป็นมนตรีหมายถึงว่าชื่อเสียงแล้วก็เกียรติยศ
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างเนี้ยเขาเข้ามาวางกับอาจารย์อาจารย์ก็จะไปดูอักษรน่ะอักษรตัวเนี้ยมาวางไว้ตำแหน่งที่หน้าชื่อเช่นสมมุติว่าเราเกิดวันศุกร์เงี้ย
ค่ะ
อ่ะนอนเนนดีอย่างเงี้ยเราก็จะวางเฮ้ยนอนเนนนะนอนเนนเป็นสีนะเอานอนเนนมาวางไว้ตำแหน่งหน้าแล้วเราก็ค่อยวิเคราะห์ไปว่าเราจะใช้ตัวอักษรอะไรเพื่อมาเล่นเพื่อหนุนดวงนอนเนนเสร็จเราอาจจะแบบว่าไปวางเฮ้ยตำแหน่งไปแบบมนตรีอยากมีชื่อเสียงนี่เราก็ไปใช้อักษรที่มันเป็นมนตรีมาต่อคำว่านอนเนนที่เป็นอักษรสีอย่างเงี้ยถ้ามาวางกับอาจารย์อาจารย์ก็จะแบบว่าเหมือนค่อยๆเอาเอาอักษรใส่
ค่ะ
ไปในการหนุนดวงชะตาหรือแบบว่าหนุนดวงชื่อตัวนั้น มันก็เลยแบบว่ามีความต้องใช้วิการวิเคราะห์หรือแบบว่าแบบระยะเวลาอย่างที่บอกไปว่าต้องดูสักประมาณสักเจ็ดวัน เพราะว่าบางทีเราก็ต้องเล่นพวกการลันอักษรให้พ้องลูกและอย่างหนึ่งก็ต้องดูว่าความหมายของชื่อนั้นอะออกมาแล้วแบบดีหรือสวยหรูไหม
อืม
อื ม
และอันนี้ถือว่ามีการมีฤกษ์สำหรับการเปลี่ยนไหมคะอย่างเช่นแบบออกรถอย่างเงี้ยมันก็จะมีฤกษ์ของวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเปลี่ยนวันชื่อวันเดือนนามสกุลอะไรเงี้ยต้องมีไหมคะ
อืม มีหมดเลยนะครับ อย่างที่ถ้าใครมาวางกับไฟฟอร์จูนห้าเก้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
อาจารย์ก็จะแบบว่าให้เลิกด้วยว่าวันนี้ให้ไปเปลี่ยนชื่อตอนนี้อะไรประมาณนี้
อ๋อ
แล้วว่าเวลาไหน เพราะว่าการเปลี่ยนชื่ออย่างน้อยเราก็ต้องถ่ายบัตรประชาชนใหม่
ค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกไปด้วยว่าควรใส่เสื้อสีอะไรณวันนั้นไปถ่ายรูปบัตรประชาชน เพื่อว่าเหมือนว่าเฮ้ยการไปเปลี่ยนดวงชีวิตใหม่เลยเปลี่ยนแบบว่าตัวใหม่หรือแบบเปลี่ยนเป็นคนใหม่
อุ้ย ค่ะ อืม
ในวันนั้นว่าจะเป็นยังไงอ่า
โอ้ยเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช
อ่า
่
แล้วเราสามารถที่แบบว่าจะใช้ชื่อเนี้ยแบบเป็นชื่อเดียวยันแบบสิ้นชีวิตอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ถ้ามาเปลี่ยนกับอาจารย์นะครับหรือแบบไฟฟอร์จูนเนี่ยอาจารย์ก็คือจะวางแบบว่าให้มันคือดีที่สุดในเรื่องเกี่ยวกับการตั้งชื่อแล้วคือแบบว่าเพราะการเปลี่ยนชื่อมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากมาก
ใช่
ดังนั้นคือถ้ามาเปลี่ยนกับอาจารย์หรือแบบว่าไฟฟอร์จูนนะก็คืออาจจะแบบว่าการวางแบบครั้งเดียวจุดเดียวเบ็ดเสร็จไปเลยเออ
อื มเพิ่มความปัง
จะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่อะไรประมาณนี้
แล้วถ้าเกิดสมมุติอยากจะเปลี่ยนชื่อกับอาจารย์คุณคุณว่าเหมือนมีโปรอะไรไหมนะคะอาจารย์
ตอนนี้นะครับบอกเลยนะครับว่ามีโปรโมชั่นนะครับการวิเคราะห์ชื่อนามสกุลนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับตอนนี้นะครับปกตินะครับราคาจะแบบว่าค่าครูแพงกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าวิเคราะห์ว่าชื่อดีไหมนามสกุลดีไหมนะครับแต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนชื่อนะครับหรือสนใจนะก็แบบว่ามีค่าครูนะครับตอนนี้เปลี่ยนชื่อวิเคราะห์ชื่อนะครับอยู่ที่เก้าเก้าเก้านะครับอืม
อืม จริง อุ้ยราคาดีมากปกติเป็นหลักแบบพันเลยป่ะคะ
ใช่
ว้า
ปกติแบบว่าจะแพงกว่านี้นะครับนะแต่ตอนนี้คือว่าวิเคราะห์ชื่ออยู่เก้าเก้าเก้านะครับ
ย ค่ะ และนี้นะคะขอทริคอาจารย์สำหรับเดือนนี้ได้ไหมคะว่าจะมีทริคอะไรที่จะทำให้เรารู้สึกปังและรวยขึ้นหรือว่าแบบความรักดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลยนะครับอันนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับเขาจะไปไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีกันใช่ไหมขอเรื่องความรักหรือขอเรื่อง
อ่า ใช่ใช่
ผู้ชายนะครับนะ
อ่า
เคล็ดลับของอาจารย์นะครับคือการที่แบบว่าไปไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีนะครับต้องให้นะครับลูกศิษย์นะครับซื้อของไปเป็นคู่เช่นนมสองขวดดอกไม้สองดอกนะครับแต่มีข้อแม้นะครับให้การไปไหว้ขอพรเรื่องความรักแนะนำการไปถวายน้ำผึ้งด้วย
อื
ให้ซื้อน้ำผึ้งในเซเว่นก็ได้น้องครีมแบบเป็นหลอดๆอย่างเงี้ยไปถวายแล้วไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรในเรื่องความรักนะครับ
ม ค่ะ อาอาจารย์ห่นูขอสงสัยอีกนิดเดียวเวลาอธิษฐานนะคะเราจะอธิษฐานในใจหรือแบบเปล่งออกมาดีกว่ากันคะ
อา ถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราแบบพูดออกมาตรงๆนะครับลูก
ค่ะ อ๋อพูดออกมาเลยใช่ไหม
ใช่ถูกต้องคือบางคนแบบว่าชอบไปอธิษฐานแล้วแบบว่ายื่นเยื้ออย่างเงี้ยพี่อาจารย์มองว่าอย่าองค์เทพจะฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่าเฮ้ยหาใจความไม่ได้เราพูดไปเลยว่าหนึ่งเรามาขอพรเนี่ยฉันอยากนะได้ผู้ชายนะขาวตี๋สูงต้องพูดไปเลยอย่างเงี้ยหรือแบบว่าได้คนต่างชาติหรือคนจีนอะไรเงี้ยต้องพูดไปเลยว่าขอเชื้อชาติจีนหล่อขาวตี๋สูงอย่างเงี้ยหรือไม่งั้นว่าใครมีสเปคดาราคนไหนเอารูปไปโชว์ให้พ่อแม่ดูเลยอ่า
อ๋อ อา อืม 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 อา อา ค่ะ อา นี่คือถ้าเกิดยิ่งพูดดังยิ่งปังใช่ไหมคะแต่เขาจะไม่มองว่าเราบ้าใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ ไม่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 อาจารย์มองว่าเหมือนเราขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแบบว่าเหมือนแบบแน่ชัดชัดเจนนะจะดีขอพรเช่นแบบเฮ้ยเรามีความหนักแน่นหรือว่าความจริงใจจริงจังความศักดิ์สิทธิ์เขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะเมตตาเรา
อ่ะ อืม ค่ะ แล้วถ้าหนูแบบยกลำโพงไมค์ไปพูดอย่างนี้เลยได้ปะ
โอ้ยอย่างนั้นก็เกินไปนะครับทีม
อ๋อเหรอ <laughs> ก็อยากให้มันดังๆปังๆไงอาจารย์
<laughs> เออ
อ่าโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อ่าเรื่องชื่อนามสกุลหรือว่าใครที่แบบว่ากำลังสงสัยอะไรอยู่เองนะคะสามารถทักอาจารย์ได้นะคะที่ findfortune ห้าเก้า แอดไลน์บ้านเขียวได้เลยนะคะและหากใครที่ชอบแบบคอนเทนต์ประมาณนี้นะคะหรือว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะหรือใครย้อนกลับไปดู อี พี เก่าๆก็ได้นะคะเพราะเราก็มีคอนเทนต์ที่แบบทุกคนอาจจะอยากรู้และชอบกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะกับอาจารย์ฟาโรห์สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ